สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำขั้นตอนการสมัครเรียนผ่านระบบออนไลน์สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาต่อในสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษกันนะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้ผู้สมัครเปิดเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome หรือ Safari หรือ Internet Explorer ก็ได้นะครับ จากนั้นพิมพ์ ยู อาร์ แอล หรือที่อยู่เว็บไซต์ เอส ที ดี สองพันสิบแปด ดอท วี อี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช จากนั้นผู้สมัครก็จะเจอหน้าต่างระบบบริหารสถานศึกษา ศธ ศูนย์สอง ออนไลน์ครับ ขั้นตอนที่ สอง ให้คลิกที่ปุ่ม ระบบงานรับสมัครนักเรียนนักศึกษา ซึ่งจะอยู่มุมบนด้านขวาของจอ หลังจากนั้นจะปรากฏหน้าต่างระบบรับสมัครนักเรียนนักศึกษาออนไลน์ขึ้นมาครับ ขั้นตอนที่ สาม เมื่อเข้ามาที่หน้าต่างระบบรับสมัครนักเรียนนักศึกษาออนไลน์แล้วนะครับ ให้คลิกที่ปุ่มสมัครเรียน ก็จะปรากฏหน้าต่างระบบสมัครเรียนขึ้นมา ซึ่งให้ผู้สมัครศึกษาและอ่านขั้นตอนการสมัครให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ขั้นตอนที่ สี่ เมื่อศึกษาขั้นตอนการรับสมัครเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่ปุ่มสมัครเรียน ขั้นตอนที่ ห้า ให้ผู้สมัครเลือกระดับการศึกษาที่ต้องการสมัครเรียน ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆครับ ผู้สมัครจะต้องเลือกให้ถูกต้องด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการเลือกเรียนสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ผู้ที่จบม สาม หรือเทียบเท่า ให้เลือกระดับ ปวช ปกติ ส่วนผู้ที่จบม หก หรือจบ ปวช ทุกสาขา หรือเทียบเท่า ให้เลือกระดับ ปวส ปกติ จากนั้นกดโอเค ยืนยันข้อมูล ขั้นตอนที่ หก ให้ผู้สมัครกรอกรหัสบัตรประชาชน และวันเดือนปีเกิดให้ถูกต้อง จากนั้นกดปุ่มตรวจสอบ จะปรากฏแบบฟอร์มสมัครเรียนขึ้นมา ให้ผู้สมัครกรอกวุฒิที่ใช้สมัครให้ถูกต้อง เช่น วุฒิม สาม หรือวุฒิม หก หรือวุฒิปวช ในกรณีที่ผู้สมัครจบวุฒิปวช สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศโดยตรง ให้เลือกวุฒิปวช ส่วนผู้ที่จบปวช สาขาอื่นๆ ให้เลือกม หก หรือเทียบเท่าต่างสาขา จากนั้นให้ผู้สมัครกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน เมื่อกรอกเสร็จแล้วให้ตรวจสอบข้อมูลก่อน แล้วคลิกปุ่มยืนยันข้อมูล จะปรากฏหน้าต่างให้ผู้สมัครยืนยันข้อมูล ให้กดปุ่มโอเค ขั้นตอนที่ เจ็ด จะเป็นการเลือกสาขาวิชาที่ต้องการสมัครเรียน ในขั้นตอนนี้ให้ผู้สมัครเลือกประเภทของสถานศึกษาเป็นรัฐบาล จากนั้นเลือกจังหวัดศรีสะเกษ แล้วเลือกสถานศึกษาเป็นวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ เสร็จแล้วกดปุ่มค้นหา จะปรากฏสาขาวิชาที่เปิดให้สมัครเรียน ให้ผู้สมัครคลิกเลือกสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ เมื่อเลือกเสร็จแล้ว สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ก็จะปรากฏในสาขาวิชาที่เลือกสมัครเรียนด้านล่างครับ จากนั้นเลื่อนลงไปด้านล่าง คลิกปุ่มบันทึกสาขาวิชาที่สมัคร แล้วกดโอเค ขั้นตอนที่ แปด กรอกข้อมูลรายละเอียดผู้สมัครเรียนเพิ่มเติม โดยให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน ส่วนข้อมูลรหัสประจำบ้านนั้น ให้ผู้สมัครดูที่ทะเบียนบ้านของผู้สมัครหน้าที่หนึ่ง จะมีเลขรหัสประจำบ้าน ให้กรอกให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วให้คลิกปุ่มบันทึกรายละเอียดผู้สมัคร แล้วกดโอเค ขั้นตอนที่ เก้า ยืนยันข้อมูลการสมัครเรียน ขั้นตอนนี้ให้ผู้สมัครตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ให้เลื่อนไปด้านล่าง แล้วคลิกปุ่มส่งใบสมัคร จากนั้นกดโอเค ขั้นตอนที่ สิบ ระบบจะแสดงคำว่าการสมัครเรียนเสร็จสมบูรณ์ แล้วให้ผู้สมัครพิมพ์ใบสมัคร โดยคลิกที่ปุ่มตรวจสอบการสมัคร จากนั้นกดโอเค ขั้นตอนที่ สิบเอ็ด ให้ผู้สมัครคลิกปุ่มพิมพ์ใบสมัคร แล้วปริ้นใบสมัครออกมา ขั้นตอนที่ สิบสอง เมื่อพิมพ์ใบสมัครเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้สมัครติดรูปถ่ายหนึ่งนิ้ว พร้อมกับเซ็นชื่อในใบสมัคร พร้อมกับแนบหลักฐานการสมัครเรียนดังนี้ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการสมัครเรียนผ่านระบบออนไลน์ของแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ หากผู้สมัครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการสมัครเรียนของสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้ติดต่อสอบถามที่เพจ แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษตามลิงก์ที่แนบให้ในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ